จะพูดแต่เรื่อง
พูดถึงแก่ๆเนี่ย
สถาบันเป็นหลัก
ก็เรานึกถึงเมื่อเช้านี้ก็ คอนรุงพวกอันนี้ก็เทวดาพูดถึงเรื่องแก่ กัน ได้คำว่า ชราชนะมยงชราชนะมยัง
ชราชน
ชราชนะชราชนชราชนะ
สำเร็จ
ถ้าชนมันก็เป็นระบุบุคคล ถ้าชนะมันก็คือชนะ ชราชนะมโยชราชนะ มยาชราชนะมโยนะ คือเป็นความสำเร็จ
ชน
ที่ความแก่เนี่ย ได้ชัยชนะ ความแก่ชรา เป็นความสำเร็จของ การได้ความให้ความแก่เนี่ย ชนะ
ชนะชรา
ให้ความแก่ ชนะชรานั่นแหละให้ความแก่ชนะได้เป็นความสำเร็จที่ทำให้ความแก่ชนะ ชนะก็หมายความว่าเออมันก็ยังอยู่เนาะ ชนะมันก็คือยังชนะยังนำไปได้ได้ยังเดินหน้าได้อะไรเนี่ย ก็คือเราพยายามที่จะ ฝืนความชรา พยายามที่จะฝืนความชรา
เหมือนเรื่องสามก๊กเลยฮะ ขงเบ้งแพ้สุมาอี้
อ่า
ทุกคนแพ้หมดเลยเพราะหมอนี่อยู่อายุยืนกว่า
อ่า ใช่
คนอื่นตายหมดชนะ
สุมาอี้มาอายุยาวอยู่ยาวสุด
ผู้ครองอายุยาวได้ไม่ต้องทำอะไรก็ชนะแล้ว
อ่า
รักษาตัวให้ยืนจนเท่า
ใช่นี่แหละเราถึงพยายามจะทำอายุให้ยาว
พอท่านอายุยืนรู้สึก
เหมือนในระบบราชการ
อ่า ถึงบอกว่าอาตมาเนี่ยอายุร้อยยี่สิบเนี่ยรับรองลอยลำ
เพราะท่านเคยพูดผมยังชอบเลย ศัตรูที่เคยแข่งกับปรันมาก็ตายกันหมดแล้วอ่ะ
อ่านั่นละ
แล้วแล้วใครจะเหลือ
อ่าแล้วคู่ต่อสู้มันจะไปเหลืออะไร
เออ
ไม่
แล้ว
มันก็มีแต่รุ่นหลังๆมา
เหลือ
ใช่
ศึกษาประวัติศาสตร์
รุ่นลูกรุ่นหลังมา
มาศึกษาจดหมายเหตุไป
ความเป็นอาวุโสพันเตก็ต้องเกรงใจพันเตอย่างนี้
อ่านั่นธรรมดา เขาก็ต้องยกให้เป็น อาวุโส เป็นเอ่อ
ต้องเกรงใจอาวุโส
อ่าเป็นคนรัตรัตตัญญูเป็นคนอะไรเถอะ จะไม่มีน้ำยาอะไรก็เป็นรัตตัญญู
แล้วผิดคาดด้วย
อ่า
อาวุโสท่านนี้กับธรรมะทแมง
อ่านั่นอย่างหนึ่ง
กับ เป็นกระชุ่มกระชวยพอๆกับเขาอ่ะ
อ่านั่นอย่างหนึ่ง ธรรมะทแมงยังมีฤทธิ์ยังมีฤทธิ์อยู่ด้วยนะ ยังเต็มที่อยู่ด้วยมันก็เลยยิ่ง
ยิ่ง ยิ่ง
ยิ่ง
เก่งทั้งเกรงทั้งกลัว
ยิ่ง ยิ่งเกรงนะ
แต่ว่า
อยากแรงกล้า
<coughs> ตามประวัติศาสตร์นี่ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานี่ไปก่อน
ใช่
พระโมคคัลลาไปก่อน
อายุสั้นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่พระสารีบุตรก่อนโมคคัลลาตายก่อน สารีบุตรตายก่อนโมคคัลลา
พระสารีบุตรบรรลุทีหลังแต่ไปก่อน
อ่า
เออ พระโมคคัลลาบรรลุก่อนแต่ไปทีหลัง
อ่า
แต่ว่าสายเจโตนี่ยืนยาว
เป็นธรรมเนียม
เออ
ต้องตายก่อน พระศาสดาตายก่อนพระพุทธเจ้า
อ๋อ
สาวก
พระสาวกต้องตายก่อนพระพุทธเจ้า ยิ่ง
อันนี้ก็คงเหมือนกัน
แม่ยิ่งตายเจ็ดวันเจ็ดวันตายแม่
รู้ละ ภาษาวกต้องไปหมด
อันนี้ พ่อพ่อครูก็ต้องอยู่ไปนานๆพวกผมไปก่อน
วันนี้ปล่อยมุก
โอ้เดี๋ยว
แต่กูรูรอด
เออ
คือถ้าพ่อครูไม่อยู่นี่คงยุ่งน่าดูเลย
อืมอ๋อ
อันนี้
ที่ไปก่อนคือไม่อยากยุ่ง
ผ้าเช็ดผ้าเช็ดผ้า
ขอลาก่อน
ผู้อยู่เหนือคำว่าอายุนะ เนี่ย
อืม
เป็นผู้อยู่เหนือคำว่าอายุ
อายุแปลว่าความเสื่อม
อ่า
ผู้อยู่เหนือความเสื่อม
อ่า เราดับอายุ ของสมมุติเทพ
อืม
นะเราดับอายุของสมมุติเทพตั้งแต่ยืนยาว และอย่างอย่างหยาบ ระดับอายุของสมมุติเทพตั้งแต่ยืนยาวและอย่างหยาบลงได้คราใด นะ จับเป้าสมุติเริ่มตั้งแต่สมมุติเทพ สมมุติเทพอุปติเทพวิสุทธิเทพ ระดับอายุสมมุติเทพตั้งแต่ยืนยาวและอย่างหยาบลงได้คราใด ก็คือการเกิด ดับอันนั้นเสร็จได้ก็คือการเกิดอายุของอุปัติเทพอุบัติเทพกันครานั้น จนกระทั่งแม้แต่อุบัติเทพชั้นต่ำ ก็เป็นขั้นตอนอีกทีนี้ไล่อุบัติเทพอีกอุบัติเทพมียาว สมมติเทพมันก็วนเลยแหละยาวเป็นล้านล้านล้านเลยตกต่ำพวก สัตว์นรกสัตว์โลกอยู่ พอมาอุบัติเทพก็จะมีอีกช่วงยาวอีกเหมือนกัน ยาวเพราะว่ามันวิสุทธิเทพเนี่ยมันคือที่สุดไง มันบุญเนี่ยสั้นสุดฌานนี่ยาว ฌานมันยาว พอจบก็บุญ เหมือนกัน จนกระทั่งแม้แต่อุบัติเทพชั้นต่ำก็ถูกปราบถูกดับอายุลงไปอีกก็ถูกปรับไปอีกอายุอุบัติเทพที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสู่ความเป็นวิสุทธิเทพ เป็นที่สุดจนได้เสมอ ไปถึงทำให้เกิดวิสุทธิเทพให้ได้เสมอ เช่นระดับเทวดา เช่นระดับเทวดาที่มีอายุซับซ้อนเข้าไปสั่งสมระดับความเป็น เทวดาที่มีอายุ เทวดาที่มีอายุไปเรื่อยๆอายุ แล้วก็ดับเพราะฉะนั้นเราให้เกิดอายุเทวดาอย่างหนึ่งเราดับอายุเทวดาอีกอย่างหนึ่งพอดับอายุสมมติเทพได้แล้วก็เป็นอุบัติเทพขึ้นไป อุบัติเทพขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นะอุบัติเทพที่สูงขึ้นสูงขึ้นสู่ความเป็นวิสุทธิเทพเป็นที่สุดจนได้เสมอเช่นระดับที่มีอายุซับซ้อนเข้าไปสั่งสม นะทีนี้เริ่มต้นอธิบาย เทวดา ซับซ้อนเข้าไปสั่งสมเราดับเทวดาที่มีอายุเทวดาที่มีอายุซับซ้อน เข้าไปสั่งสม เป็นปรินิมิตวสวัตตี ทีนี้เป็นเทวดาเกละ เป็นปรินิมิตวสวัตตีนิมมานรดีได้ เพราะโพธิจิตเกิด ที่ดับ เทวดาสมมุติได้ในเพราะโพธิจิตเกิดณฐานดุสิต ดังนี้ โพธิจิตเกิดณฐานดุสิตดังนี้เป็นต้น เราก็เป็นอุบัติเทพที่มีจิตรูปใหม่ขึ้นแล้ว อันนี้ยังข้นมากเลยนะซับซ้อนมากเลยดับ เทวดาสมมุติเนี่ยมันมีหกชั้น
ครับ
ถึงปรินิมมิตวสวัตตีชั้นสูงสุด เนี่ยพอเราดับความซับซ้อนของอายุเทวดา ปริไปปรินิมิตวสวัตตีหรือนิมมานรดีเข้าไปได้ ก็คือจิตของเราเพราะโพธิจิตเกิด เพราะพลังงานโพธิจิตเกิด ก็เข้าไปปราบเทวดาสมมุติของเราเนี่ย
ครับ
ณฐานดุสิต
ก็ถูกต้องครับ <laughs> ถูกต้อง
ฐานสงบ
คือ ทุกพระองค์พระพุทธทุกพระองค์
ณฐานสงบเพราะฉะนั้นฝีมือของโพธิสัตว์เนี่ย ดับด้วยอาวุธสงบ
ครับ อยู่
ดุสิตนี่ฐานสงบ
อยู่อุเบกขา
ณฐานสงบดังนี้เป็นต้นเราก็เป็นอุบัติเทพ เทวดาโลกุตระ ที่มีจิตรูปใหม่ขึ้นแล้ว อธิบายลีลาของอันนี้เสร็จ ปราบ
ครับครับ
เทวดาสมมุติขึ้นเป็น เทวดาโลกุตระ
ครับ เป็นสถิต
ณ ที่ตั้งคือดุสิตแล้ว
ดุสิต
ก็อุบัติเทพก็มีจิตรูปใหม่ขึ้นแล้วยิ่งปราบส่วนเหลือทีนี้ได้ก็ รู้จัก วิธีการแนวธรรม ยิ่งปราบส่วนเหลือคือความยังเป็นจุติมหาราชิกาดาวดึงส์ พวกนี้ปราบหมดเลยปราบยอดมาปราบหา
หาเศษ
เสร็จต่ำหยาบหยาบ
เศษ
อ่า คือ สงครามของชั้นสูงเนี่ยปราบจากยอดมหามหา
เทพ สงครามเทพ ต้นโคนครับ
ต้น อย่างอาตมาทำงานนี่ทำงานจากยอดไปหาไปหาหยาบไปหาต้น
โคน ครับ
ไม่ตับไปหาต้นตับต้นไปหา ยอดเนี่ย
คนอื่นทำ
เราทำไม่ได้
ครับ
คุณยังไม่มีพวกคุณยัง
ครับ
คุณจะเพิ่มยอดพีระมิดลงมาหาฐานเนี่ย คุณจะเอาเดียวๆขึ้นมาเอาหาฐานเลยแล้วก็เอาฐานขึ้นไปไม่ได้
ครับ
คุณต้องเอาพวกมาค่อยๆมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพราะเพราะท่านจึงต้องสร้างสมณะขึ้นมาก่อน
ใช่ต้องสร้างขึ้นมาเรื่อยๆอ่า
สมณะก็สร้างฆราวาสให้เป็นชุมชน
เหมือนอย่างเราค่อยๆสร้างอยู่นี่โอ้โหอืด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 อยู่เนี่ย นะ
คนข้างนอกฟังแล้วมันสร้างได้ยังไงสร้างจากศูนย์มาหาหนึ่งสร้างจากยอดพีระมิดขึ้นมา
นะ อ่า
ทุกคนมีแต่สร้างจากฐานไปหายอด
ก็เรากำลังว่าเขาว่าคุณจะไปเอายอดคุณจะไปเอาใจกลาง ผู้หลับตา
ครับ
คุณจะทะลุเข้าไปในแล้วคุณจะตีออกมาหาข้างนอกคุณตีไม่ได้หรอกเรากำลังว่าเขาแต่เราก็ทำ
ครับ
ยอดออกมาหา
แล้ว
ล่าง
ครับ
แต่เราว่าแต่เราเป็นยอดจริงๆแต่พวกคุณปลอมในอ่ะแล้วคุณจะออกมาหาข้างนอก
ครับ อ่า
เนี่ยเป็นความซับซ้อน
อืม
โอ้โหไขอันนี้ดีเว้ย
หลายอย่างเลยครับหลายอย่าง
ชัดเจนดีมาก
ครับครับ
มันไม่ไม่ใช่มัน
เอาสองเอาสองสิ่งที่เป็นไปได้ยาก
อ่าสองสิ่งที่เป็นไปได้ยาก
ครับ
ยากจริงอันหนึ่งไอ้นี่ยากเกอ่ะไปไม่ได้
ครับ
ยากจริงในสุดยอดเลยยากจริงนี้ได้แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บหน้ามา
ครับ
ลำดับที่ยังมีประสิทธิภาพเลย แต่ยอดเกเนี่ยหมดประสิทธิภาพเลย
อ่า
อันนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ไม่ได้อย่างหมดประสิทธิภาพนะใช้ภาษาไทยกันนี้
แต่เขาก็จะได้มวลเหมือนกันครับอาจารย์มวลที่เป็นผู้ศรัทถือนับถือศรัทธาเขา
ได้พวกโง่ด้วยกันกองเพิ่ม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 โง่ด้วยกันเลย
อ่า ก็แตกต่างกันดีคุณภาพในการได้
นะ อ้าวขยายความนั้นอีกไป
ครับ
แม้แค่นี้ก็ขยายก็ต้องเยอะแต่เยอะด้วยแต่กระจายจริงๆเยอะ นะ ด้วยปราบส่วนเหลือคือความเป็นจตุมหาราชิกาดาวดึงส์ของเราลงได้อีก เราก็เป็นอุบัติเทพสูงขึ้นอีก จนที่สุดความเป็นยามาก็ไม่เหลือ ความเป็นดุสิตก็ไม่เหลือ ยามากับดุสิตนี่คือ dynamic กับ static ดุสิตคือ static ยามาคือ dynamic ยามาเนี่ยมันจะมีคำคำหนึ่งก็คือยาวะ ยาวกับยามะ
ครับ
ยาวนี่ก็คือ
นาน
ตัว
เสถียรนาน
คอน ฟอนฟอนฟอน
Continue
ไม่ใช่ได้ continue นะ
นาน
หรือตัวโฟตอน โฟตอนกับควอนตัมเนี่ยเขาก็เถียงกันอยู่ว่าอันนึงเป็นกระแสอันนึงเป็นตัว
คลื่นคลื่น
คลื่นเป็นตัว
ขาด
อันนึงเป็นตัวคลื่นอันนึงเป็นตัว กั้น อันนึงเป็นตัวคลื่นอันนึงเป็นตัวกั้น
อ่า
นะ
ยามาคือ prolong วันนั้นที่พ่อท่านถาม
อ่า ใช่โซลอง
prolong
มาโฟลอง จนที่สุดความเป็นยามาก็ไม่เหลือความเป็นดุสิตก็ไม่เหลือและสลัดคืนได้ ไม่เหลือแล้วก็สลัดคืนได้ สลัดคืนได้นี่เป็นภาษา
สลีมามายา
สิริมหามายาเป็นตัวที่
ไดเรกติ
ไดเล็กติกละเป็นตัวที่
ไปกลับมา
ไปมาปฏิปฏิโสตังปฏิปฏิทวนไปทวนมาทวนไปทวนมา สลัดคืนได้แม้ที่สุดความเป็นสันดุสิตเทวราชก็ไม่หลงไม่ติดยึด เพราะฉะนั้นผู้นี้สามารถทำสำเร็จได้จะหยุดก็ได้เลย ดุสิตแดนหยุด ตุสิตะ ไม่ติดยึดอย่างไม่เหลืออายุ นะสลัดคือแม้ที่สุดความเป็นสันตุสิต เทวราช เราก็ไม่หลงไม่ติดไม่ยึดอย่างไม่เหลืออายุ เราก็ถึงซึ่งความเป็นวิสุทธิเทพได้ ได้ฉายาได้ชื่อ จบวิสุทธิเทพสุดท้ายความมีอายุแห่งวิสุทธิเทพ เราก็จะดับลงอีก
อืม
เป็นวิสุทธิเทพได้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 ธงชัยแล้ว ได้ได้ ได้ ฐานที่ยึดแล้ว เราก็จะดับลงอีกเป็นที่สุดได้สถานที่ยึดแล้วยึดได้แล้วสถานที่ยึด ด้วยภูมิรู้แห่งโพธิญาณ ในวงเล็บหรือสัมมาญาณ ขั้นปฏินิสักขะ ขั้นปฏินิสักขะอธิบายจบไปเมื่อกี้ขั้นปฏินิสักขะ ปฏินิ สักขะ
ครับ
ปฏิ นิ
ไม่
สักขะมี
สวรรค์
อ่านิไม่ถ้าสังสักขะก็ปรุง
ประกอบประกอบ
ปรุงประกอบสักขะนิสักขะก็ว่าไม่ได้ประกอบสักขะ เพราะงั้นปฏิก็คือผู้นี้ได้หมดทั้งสามอย่างเลย
นี้ทั้งสังฆะ
อ่า นิไม่มีสักขะมี
อืม
ปฏิ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เป็นอำนาจผู้นี้เป็นอำนาจยิ่งใหญ่ จะเป็นอมตะ
ก็คือเป็นผู้มุทุ
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้
ใช่ไหมครับท่าน
เป็นเป็นผู้กำหนดเลย
เป็นผู้มีคุณสมบัติมุทุในองค์คุณอุเบกขา
อ่าสุดยอดสรุปแล้วก็ชื่อมุทุ อ่าขั้นปฏินิสขะหรือขั้นนิโรธอริยสัจแห่งสัมมาสัมพุทธะ นิโรธอริยสัจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือจุดจบ นิโรธอริยสัจแห่งสัมมาสัมพุทธะนั่นทีเดียว จึงเป็นนิยตนิยตายุกะ จึงเป็นนิยตายุกะหรือนิยตายุโก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชรา ไม่ใช่
นิยตายุโกแท้ๆจึงเป็นนิยตะเป็นนิยตายุกะ แท้ๆอันหมายความว่าผู้มีอายุที่แน่นอน นิยตาผู้มีอายุที่แน่นอนหรือผู้มีอายุที่เที่ยงแท้ที่สุด หรือผู้อยู่ในคำว่าอายุ เพราะคำว่าอายุเนี่ย มันเป็นเวลาหรือเป็นผู้กำหนดเวลา สูงสุดในมหาจักรวาลในเอกภพเนี่ย รูปมันคือกาละ รูปมันคือกาละ ส่วนตัวนามนี่มันคือกรรม
ครับ
กรรมกับกาละสุดท้ายจบ กรรมคือตัวตน อายุคือ
กาลเวลา
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดอยู่ในมหาจักรวาลนี้
ใน space ใน space
อ่า space and time นะของเรามันไม่ใช่ space and time ของ space and time นั้นเป็นของไอน์สไตน์เขาเขาก็ได้แต่รูป
ไอน์สไตน์
space
อ๋อสโอ space นี่คือรูป
ของเรานี่
Space
นะ
กัมมะ and
กรรม
and กัมมะ and กาละ กัมมะ and time กัมมะ and time of continuum เพราะงั้นของไอน์สไตน์ของเขา space and time of continuum ของเราเนี่ยกรรม and time of continuum นี่ก็เคยเขียนเอาไว้เนี่ยมัน ต้องท่านหนักแน่นต้องค้นมา เขียนไว้ที่ไหน ไปไหนแล้ววะ หนักแน่น
ไปล้างใบมีดโกนครับ
ไปลามใบไม่โกน
อืม
อยากรู้เหมือนกันว่ามาจากไหนท่านหนักนั่นเอามาจากไหน
แต่ของผม
อืมแล้วนี่เอามาจากอันไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ของผม
ของท่านลือไทย
เอาท่านเอกครับ
มีหัว
ปีนออกมา
ของท่านท่านเอก
ท้าย มีหัวท้ายเขียนด้วยป่ะ
ไม่มีไม่มีเลยหน้าสองร้อยได้แต่
ท่านว่าว่า
ได้แต่ มีรหัสนิดหน่อยหน้าสองร้อยหกสิบเก้า
ผมถามท่านแล้วท่านว่าเอามาจากท่านเอก ตอน
ทางเอกเหรอ
ตอนที่ผมไปคุย
เออน่าจะน่าจะดูสำนวนแล้วน่าจะแล้วก็ตัวหนังสือน่าจะมาจากทางเอก
ครับ ครับ
เนี่ยสมัยโบราณนี่ตัวหนังสือพวกนี้เป็นตัวเรียงนะเนี่ย
ครับ
อ่า
ตัวเรียงนะ
ครับ
ไม่ใช่ตัวสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะ
อืมเออไม่ใช่ดิจิตอล
ตัวเรียงนะเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่ดิจิตอล
ไม่ใช่ดิจิตอลนี่ตัวเรียงเลยเนี่ยโอ้โห เรียงกันมือดำเมียงเมียงเลยเนี่ย พวกเราเรียงเองกันทั้งนั้น อ่า
เออตัวตะกั่ว
เนี่ย ตัวตะกัวเนี่ย
ไม่แค่นาน
นิยตายุโกใช้สมัยแดนอโศก
อ่านิยตายุโกเนี่ย นิยตายุกะนิยตายุโกเนี่ยอ่า
ท่าน ท่านมหาปเรียนคง
ๆไม่เป็น
อ่า
คันหัวใจนะ
ภาพ เป็น
โอ้โห
เป็นภาพถ่าย
ไปได้
ผู้มีอายุที่แน่นอนนิยตายุโก หรือพี่ผู้มีอายุที่เที่ยงที่แท้ที่สุด
เท่ากับว่า
ผู้อยู่เหนือคำว่าอายุเป็นผู้อยู่เหนือคำว่าอายุ
นะครับแปลอย่างนี้อีกได้ไหมครับว่า เป็นผู้ที่กำหนดความเที่ยงเท่าที่จะกำหนดเอา
อืมได้
ยกเลิกยกเลิกการกำหนดเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องเที่ยง
น่าใช่ เป็นผู้เที่ยงสุดยอดแห่งเจ้าเจ้าของความเที่ยง
อยู่ในอำนาจที่ตัวเองสร้าง
ในอำนาจ
ที่ตัวเองกำหนด
ไม่เที่ยงก็หายไปเลยศูนย์ก็ได้ มีก็ได้ไม่มีก็ได้จะอยู่ก็ได้
ซึ่งไม่ ซึ่งไม่เหมือนกับความเที่ยงที่ของปรมัตถ์ปรมัตถมันนะอย่างนั้นเที่ยงแบบมีตลอดนิรันดรเลยไม่สามารถสลายได้
ใช่ไม่สามารถกลับ กลับมาเป็น อย่างที่ต้องการ
ครับ
ต้องการได้อำนาจจะเอาเอาไรอะไรยังไงก็ได้เนี่ยของเขาเนี่ยยังแข็งกระโดกกระเดกกระโดกทำไม่ได้ได้แต่อย่างที่เขาทำได้นี่นี่นั่นอย่างประเด็นด้านโน้นนะสรุปแล้วก็คือคุณทำได้แต่โลกี
ครับ
คุณสมบัติของโลกุตระเนี่ยคุณยังไม่มี
อ่า
ยังไม่มีคุณสมบัติของโลกุตระ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของโลกุตระนี่คือคุณสมบัติของ ของ ของ ของมนุษย์อีกดาวดาวโลกหนึ่ง ทำไม่เหมือนกันกับโลกของคุณ โลกของคุณก็ทำอย่างของคุณนะ
ครับ
แต่โลกนี้เขามีสิ่งที่เหนือชั้นกว่านั้น เพราะตอนนี้ก็ดาวถึง
ครับ
มนุษย์ มนุษย์นอกโลกกัน
อ่า
ก็ ถือว่าถ้า มนุษย์นอกโลกนี่เขามาถึงโลกเรา
ครับ
เอายาน
ยานมา
อ่าเอาขับยานสร้างยานได้ ขับยานจากโลกเขามาถึงโลกเราได้แสดงว่าเขาต้องเจริญกว่าเพราะเรายังสร้างยานไปโลกใดๆไม่ได้
ครับ
แต่แต่ตอนแรกๆที่หาว่ามนุษย์ต่างดาวกันเนี่ย
ครับ
สมัยตั้งแต่ยังไม่มียานจะเดี๋ยวนี้มียานไปลงดาวอื่นได้แล้ว แต่ก่อนนี้ก็ว่ามนุษย์ดาวโลกอื่นมาลง ที่นี่มาลงโลกเรา พวกอะไรไอโฟ
F ยูเอฟ
อะไร
โอ
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟโอ
นะ
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ กันนะ นะแต่ยังไม่เจอตัวสักทีก็ได้แต่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นคือ
สมองนะ
จินตนาการ
จินตนาการนะว่า
นอน
จินตนาการของเขาก็คือ คนที่ คนมนุษย์น่ะมนุษย์ไหนก็แล้วแต่ในโลกไหนก็แล้วแต่ มันสามารถหาสร้างยานก็เรายังสร้างไม่ได้ใช่ไหมมันสร้างได้ก่อนนะ
ครับ
มันก็มาถึงโลกเราลงโลกเราเนี่ยแน่นอนมันต้องฉลาดกับเราแน่
ใช่
ใช่ไหมเราก็ต้องเดามันต้องฉลาดกับเราดิก็เรายังคิดไม่ได้อะ
อาจารย์
แต่ถ้า
ชนะสารชนะอะไรความ
ค่ะ น้ำ
สองสอง
แก่แก่
หนึ่งน้ำหนึ่งยังไม่หมดค่ะ
น้ำหนึ่งน้ำ
น้ำ
หมดแล้วน้ำหนึ่ง
อีกนิดนึง
ไม้เอาไว้ล้าง
เอาเวลาเอาเวลา
เพราะท่านเข้าส้วมแล้วล่ะครับ
ยัง
ยังเลย
ยังให้มันแข็งแข็งก่อน
พ่อท่านสามารถรู้ว่าตอนนี้มันยังนิ่มอยู่
มันเหลวๆอยู่
<laughs> รู้ได้ยังไง
ผมว่าจะชวน
ว่าในลำไส้ใหญ่มันนิ่มหรือมันแข็ง
ผมว่าจะชวนคุยต่อพอดีว่าในระหว่างดื่มห้ามชวนให้พระท่านคุยฮะผมจะรอครับ
ไม่ห้ามชวนคุยแต่ก็คุย
แต่คุยได้
นั่นก็คุยไปดิไม่ต้องมาถามพ่อท่านไง
คุยไม่ต้องชวน
เออ
เออ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ก็เห็นด้วยเดี๋ยวก็
<laughs>
ก็เลยถามเลยเห็นด้วย
อ่ะเงียบไปเลยเดี๋ยวพ่อท่านก็จะพูดอีกเพราะว่าเงียบไปไง
เห็นเงียบ
คือผมได้ฟังคำว่า
ไม่รู้เล่านิทาน
นิยตายุโก ผมไม่รู้เป็นไงฟังคำสั้นๆแล้วผมก็ไปคว้าเอาไอ้ที่มัน
นะ
เป็นพอจะเป็นเรื่องเดียวกันได้มาผูกเข้าด้วยกัน
สิกมาลินฟ้าพูดบ่อยนะ
อืม
ผมก็เลย
ว่าอะไรนะคะ
เพิ่งเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยผมคือนิยตายุ
กำศัพท์เก่าๆได้เก่ง
ครับ
โก
ชนะคุรุทวีป
อะไรนะคะนิ
นิยตา
อ่า
นิ
นิย
มี
นิยตา
นิยตะ
มี
อ่า
ยุโก
อัปปริคโห
อายุที่
อะไรอะอะไรอ่ะ
เออ
อามโบ
ที่นะ อามะโม <laughs> เยตายุโกแล้วก็อะไรนะ
นั่นน่ะเก่ง
สิกมาดินฟ้าพูดบ่อย
สิกมานิฟ้าเก่ง
พูดบ่อย
จำได้
ผมเพิ่งได้ยินพระท่านพูดเอาผมก็เลยนึกถึงว่าอ้าวถ้าอย่างถ้าอย่างนั้น ผู้ที่สุดยอดในการที่จะกำหนดความเที่ยงให้ตัวเองได้ กำหนดอายุให้เที่ยงได้ และเป็นโลกุตระด้วยเนี่ย ผมก็คงจะมอง เห็น
ขวดยาไปแล้วเหรอ
เห็นใคร
อ่ะ
ท่านฉันยาไปแล้ว
แล้วในในที่ตำนานเคยพูดกันมา
ยังไม่มีมาเลยอ้าวยาไม่เห็นมาเลย
วันนี้ไม่มียาเหรอ
เนี่ย
ยังไม่มา ไม่ดูสิ
ไม่ยอมมาเนาะ
ใคร ใครที่สามารถเป็นผู้
เป็นดุสิตพักยกอยู่
นิยตายุโกได้สุดยอดที่เราเคยรู้จักก็คงจะมีแต่พระพระ กิเลกิเลกิเลเตสวน
อวโลกิเต
อะไร
กิติเตสวน
ศวร
นี่ยะตาย
อวโลกิเตสวน
กิโลผมจะพูดว่ากิโลก็เกรงใจนะ
กิโลติน
อวโล
กิเตสวน
อวโลก
อวโลกอ่ะเอออวโลก
พูดจำไม่เคยพูดก็พูดยากนะอะอาวโลจะไปพูดกิโลกิโล
อวโลกอวะนี่ก็คืออวกาศไงอวกาศอวโลก
ครับ
นะอวโลกอวกาศ อวกาศก็คือ อากาศ อวโลกก็คือ
ครับ
มันเคลื่อนที่แล้ว
ครับ
จับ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 พอจับท่าได้จับลูกจับบนจับกลมจับลูกจับตัวแล้ว โลก อวกาศก็ คือมันก็เป็น พลังงานทั่วไปอยู่อย่างเงี้ยอวกาศ
ครับ
หรือว่าอากาศอวกาศอย่างเงี้ยทั่วๆไป กระจายกระจายกันอยู่อย่างเงี้ยแต่โลกจับตัวกันละ โลกะนี่จับตัวกันละ เป็นก้อนเป็นตัวเป็นตัวรูปร่างขึ้นมาแล้ว
อืม กิตเตสวนนี่เป็นเกี่ยวกับอิศวรด้วยป่ะฮะ
ใช่กิจเตโชอิสวน
เจ้าอิศวร
อำนาจครับ
มีอำนาจ
ว่ามีอิสรภาพมีอำนาจอิสระ
อิส อิสระอิสระวะอิสระเนี่ยนฤตเนี่ย
ครับ
นระอิสระอิสวะอิสระ